ค่ะโบธัญญะสุภางค์นะคะ วันนี้โบก็อยากจะถือโอกาสมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการฉีดโควิดวัคซีนให้เพื่อนๆหรือทุกๆคนได้ฟังกันนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยต้องขอออกตัวว่าโบก็แบบไม่ใช่หมอหรือว่าไม่ใช่คนที่แบบ มี expertise แบบในด้านนี้เนาะแค่อยากจะมาเล่าสู่กันฟังเฉยๆ เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของโบนะคะ โบเองย้ายมาที่สหรัฐอเมริกาได้ประมาณ 4 ปีแล้วค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่นิวยอร์กนะคะ แต่ละรัฐของที่นี่ตั้งแต่แบบ มีโควิดวัคซีนเขาก็มีวิธีการจัดการที่แตกต่างกันออกไป ถ้าทุกคนจำข่าวได้ในช่วงปีที่แล้วแบบยอดที่นิวยอร์กหรือว่าอเมริกาโดยรวมก็คือแบบพุ่งมากๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือสถานการณ์เริ่มดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าหลังจากที่แบบทุกคนได้รับวัคซีนกันอย่างค่อนข้างทั่วถึง วัคซีนเขาเริ่มให้ offer ให้คนเข้าไปฉีดได้นะคะ ตั้งแต่ช่วงประมาณ ธันวาคมปีที่แล้วค่ะ โดยเขาก็จะแบ่งเป็นแบบเฟส ในแต่ละช่วงแบบเวลาที่อนุญาตให้คนเข้าแบบไปฉีดได้นะคะเฟสแรกเขาก็จะ ให้คนแก่ก่อน หรือว่าคนที่แบบเป็นแบบ frontline worker เช่นแบบคุณหมอพยาบาลที่จะต้องเจอคนเยอะๆ แล้วนอกจากนั้นเขาก็จะ prioritize หรือว่าแบบจัดลำดับให้คนที่ต้องทำงานประเภทแบบเจอคนเยอะๆ หรือพวกแบบ essential worker ก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่แบบทำงานในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าแบบคนเก็บขยะหรือว่าอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบแบบ เราก็รู้สึกปลอดภัยเนอะเพราะว่าคนเหล่านั้นเป็นคนที่เราจะต้องเจอแบบในชีวิตประจำวันค่อนข้างเยอะค่ะ ในช่วงเดือนธันวานั้นแบบโบจำได้ว่ามีคุณยายของเพื่อนโบเนี่ยอายุประมาณแบบ 93 94 เขาก็ได้มีโอกาสฉีดไฟเซอร์ค่ะ ตอนนั้นก็ happy ดีไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไรนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นแบบเฟส2เฟส3ตามมาเรื่อยๆเขาก็จะเริ่มกระเถิบช่วง อายุลงมาแล้วเขาก็จะเริ่ม บอกว่าถ้าเกิดว่าคนที่มีสุขภาพหรือปัญหาสุขภาพเหล่านี้นะถึงตาให้เข้าไปฉีดได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเริ่มมีลำดับของเขาไป คนท้องหรือว่าคนที่แบบให้นมลูกก็จะ น่าจะเริ่มได้ฉีดกันช่วงประมาณเดือนมีนาค่ะโบเห็นเพื่อนของโบเข้าไปฉีดกัน ก็ส่วนใหญ่คนท้องเขาก็จะให้ฉีดไฟเซอร์หรือว่าโมเดอร์นาค่ะตอนไฟเซอร์ออกมาก่อนถ้าจำไม่ผิดนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีโมเดอร์นามาให้เป็น option แล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มมีจอห์นสันแอนด์จอห์นสันซึ่งแบบไฟเซอร์กับโมเดอร์นาเนี่ยมีทั้งหมด 2 เข็ม เขาบอกว่าไฟเซอร์น่าจะป้องกันได้ประมาณ 95% ค่ะ ส่วนโมเดอร์นาประมาณ 94.1 ส่วนจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเป็นแค่เข็มเดียวจบก็คือจะสบายหน่อย แล้วก็สะดวกสำหรับหลายๆคน จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน กันได้ประมาณ 60-70% ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เลือกวัคซีนที่จะฉีดได้ไหมสำหรับตอนโบฉีดอะเลือกไม่ได้นะคะแต่คือเราก็มีโอกาสแบบที่จะ log in เข้าไปในแบบแพลตฟอร์มของรัฐบาลหรือว่าแบบ รัฐที่เราอยู่ว่าแบบตอนนี้แบบ week นี้เขามีแบบ offer อะไรแล้วก็คือถ้าเราแบบอยากจะรอฉีดไฟเซอร์หรือว่าอยากจะรอฉีดโมเดอร์นาหรือจอห์นสันแอนด์จอห์นสันแล้วแต่แบบ preference ของแต่ละคนน่ะ ก็จะสามารถแบบเลือกเวลาที่เราจะลงทะเบียนได้ค่ะของตัวโบเองฉีดโมเดอร์นาค่ะ ตอนนั้นคือแบบอยากฉีดไม่ได้อยากรอก็เลยตัดสินใจว่าแบบโมเดอร์นาก็คือแบบน่าจะโอเคสำหรับตัวโบ เข็มแรกโบฉีดไปก็มีอาการแบบตอนฉีดไม่เจ็บเดินยาก็ไม่เจ็บค่ะแต่ว่าจะรู้สึกแบบ หลังจาก6ชั่วโมงที่ฉีดอาจจะเริ่มรู้สึกหน่วงๆที่แขนค่อนข้างเยอะแบบหนักกว่าฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่อะโบว่าแบบหนักกว่ามาก แบบยกแขนเนี่ยก็จะรู้สึกแบบตึงปวดก็จะแนะนำให้ทุกคนแบบที่ฉีดแบบ หมุนแขนเยอะๆเราจะได้แบบมันอาจเขาว่ากันว่ามันจะช่วยลดอาการนะคะโบว่าโบก็หมุนเยอะแล้วนะแต่ว่าสุดท้ายก็คือแบบปวดมากอยู่ดีคืนแรกที่ฉีดก็จะมีอาการรู้สึกแบบครั่นเนื้อครั่นตัวไม่ได้แบบหนักจนเกินไปนะคะแต่ก็รู้สึกแบบหนาวๆหน่อยเหมือนเราจะเป็นหวัดแล้วก็เพลียคืนนั้นนอนเยอะค่ะแล้วก็ตื่นมาตอนเช้าก็คือหายปกติ เขาบอกว่าฉีดเข็มแรกอะถ้าเป็นแบบไฟเซอร์ก็คือกันได้แล้วประมาณแบบน่าจะประมาณ 70-80% นะคะแต่เขาก็ยังบอกว่าแบบอย่าแบบไปใช้ชีวิตแบบสุดโต่งมากเราก็ยังต้องระวังตัวอยู่ดีสำหรับโบโมเดอร์นาบอกตรงจำไม่ได้ว่าแบบมันหลังจากเข็มแรกคือกันเท่าไหร่แต่ก็น่าจะประมาณแบบ 40-50% เลยทีเดียว ของโมเดอร์นาเนี่ยถ้าไฟเซอร์ต้องรอ3สัปดาห์ฉีดเข็มที่2ค่ะ ถ้าจำไม่ผิดแต่ว่าโมเดอร์นาของโบอ่ะอันเนี้ยรู้ชัวร์เพราะว่าตัวเองอ่ะต้องรอ4สัปดาห์ค่ะแล้วก็เข้าไปฉีดเข็ม2เข็ม2เนี่ยก็คืออาการคล้ายกันเลยตอนฉีดแรกๆก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเข็ม2อ่ะก็ว่าขยับแขนเยอะกว่าเข็มแรกแล้วนะแต่สุดท้ายก็เจ็บมากอยู่ดีเข็ม2ค่อนข้างเห็นside effect แบบค่อนข้างเยอะก็คือโบแบบ ปวดตัว มากกว่าเข็มแรกค่อนข้างเยอะค่ะแล้วก็แบบรู้สึกหนาวหนาวแต่แบบร้อนอะแบบหนาวแต่ว่าเหงื่อแตกแล้วก็ รู้สึกแบบไม่ค่อยสบายตัวเลยไม่ค่อยแบบอยากอาหารเท่าไหร่มีมวนท้องนิดหน่อยแต่ว่าก็ระยะเวลาประมาณแบบวันสองวันเนี้ยค่ะก็หายไปตอนนั้นก็พยายามจะแบบกำลังใจมันต้องมาเนาะส่วนใหญ่อะโบว่า ก็ได้แต่คิดว่าแบบก็ถือว่าโชคในส่วนของเราเพื่อที่จะไม่แพร่เป็นส่วนหนึ่งในการแพร่เชื้อกระจายนี้ออกไป หลังจากนั้นเขาบอกว่าหลังจากที่ฉีดเข็มที่2นะคะเขาบอกว่า เอฟเฟกของวัคซีนเนี้ยจะ เอฟเฟกเต็มที่ในระยะเวลาแบบ2สัปดาห์ค่ะคือไม่ใช่ว่าแบบฉีด2เข็มแล้วเราแบบโอ้แบบปกติแล้วไม่ใช่ก็ต้องก็อาจจะต้องแบบใช้ชีวิตแบบระวังนิดนึงค่ะอีกประมาณ2สัปดาห์หลังจากนั้นก็คือคำแนะนำของรัฐบาลที่นี่นะคะก็เขาบอกว่าเวลาเราเดินตามถนนหรือว่าอยู่ในที่โล่งอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ต้องใส่แมสเราก็ได้อาการที่โควิดสมมติถ้าเราได้รับโควิดนะคะคือมันไม่ได้หมายความว่าถ้าเราฉีดเสร็จอะเราจะไม่มีโอกาสเป็นโควิดเลยไม่ใช่ ก็ยังมีโอกาสติดได้อยู่แต่ว่าอาการมันก็คงจะแบบทุเลาลงไปมากเหมือนอาจจะเหมือนแค่เราแบบเป็นหวัดแล้วก็เปอร์เซ็นต์ในการที่เราจะมีโอกาสแพร่เชื้อนี้ออกไปอ่ะมันต่ำลงมากค่ะสำหรับตัวโบนะติดโควิดวัคซีนเอ๊ะติดไม่ใช่ติดโควิดวัคซีนติดโควิดมันคือเรื่องนึงค่ะแต่ว่าแบบ มันก็ถือว่าแย่แล้วหนักสำหรับเราแล้วนะแต่โบว่าสิ่งที่มันทำให้โบเป็นกังวลมากกว่าคือแบบการที่เราแบบแพร่ไปให้คนอื่นแล้วเราไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะมีอาการยังไง มีอะไรอีกนะ สำหรับการวิธีการจัดการที่เนี่ยค่ะโบว่าเขาทำค่อนข้างดีเลยนะอันนี้ต้องแบบ ถึงแม้ว่ายอดมันจะพุ่งมากช่วงนึงแต่ว่าการบริหารจัดการเขาค่อนข้างดีค่ะ เราสามารถแบบ login เข้าไปใน ฐานข้อมูลของรัฐบาลหรือว่าของรัฐนั้นๆว่าแบบเรา สามารถเข้าไปรับฉีดวัคซีนได้หรือยังแบบข้อมูลชัดเจนแล้วเขาก็มี การแบบ tracking หรือว่าให้เราสามารถแบบโหลดแอปหรือว่าล็อกอินเข้าไปในเว็บไซต์สำหรับคนที่ฉีดแล้วนะคะว่าแบบ แชร์อาการว่าเป็นยังไงแล้วเขาก็จะเก็บเป็นสถิติแล้วก็สถิตินั้นน่ะโปร่งใสมากสำหรับคนที่นี่ค่ะโบสามารถแบบล็อกอินเข้าไปดูได้เลยว่าแบบคนฉีดวัคซีนแบบ side effect ของเขาแบบ percentage มันเป็นยังไงบ้างค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ เวลาเข้าไปฉีด ของโบเข้าไปฉีดในแบบคือมันไม่ใช่โรงพยาบาลอย่างเดียวที่เราสามารถเข้าไปรับวัคซีนได้นะคะสามารถเข้าไปรับวัคซีนได้ตามแบบร้านสะดวกซื้อทั่วไปหรือว่าแบบตามโรงแรมหรือตามแบบ ห้องยิมของแบบโรงเรียนต่างๆได้ ดังนั้นก็แล้วแต่ว่าเราจะแบบลงทะเบียนไปฉีดที่ไหนส่วนของโบอะไปฉีดในแบบโรงแรมค่ะเป็นแบบห้องบอลลูมใหญ่ๆตอนเข้าไปก็การบริหารจัดการเขาดีมากคือตอนเข้าคิวก็คือเว้นระยะห่าง6ฟุตเราไปถึงเขาก็จะมีแบบเอกสารให้กรอกแต่ละอย่างมันจะเป็นเหมือนแบบรับช่วงต่อกัน smooth มากค่ะแบบปากกาก็จะแช่อยู่ในแอลกอฮอล์เรากรอกเสร็จว่าแบบ เราแบบเป็นใครมาจากไหนขอแบบที่อยู่หรือว่าขอแบบID card เราใช่ไหมคะเสร็จปุ๊บพอเรา ลงทะเบียนเสร็จปุ๊บก็เอากระดาษนี้ไปยื่นให้เจ้าหน้าที่ที่เขาจะคีย์ลงคอมพิวเตอร์เสร็จปุ๊บเขาก็จะมีแบบเป็นการ์ดเล็กๆให้เราแบบ เขียนว่าแบบวัคซีนเพื่อเหมือนเป็นการแบบ tracking ว่าเราแบบฉีดไปในวันนี้แล้วเข็มที่2เราจะแบบฉีดเมื่อไหร่ แล้วก็หลังจากที่เขียนการ์ดนั้นเสร็จปุ๊บก็ไปนั่งตามจุดค่ะ แล้วเขาก็จะให้แบบเขาก็จะฉีดวัคซีนฉีดวัคซีนเสร็จปุ๊บเขาจะให้สติกเกอร์เนาะแล้วเขาก็จะเซ็นว่าแบบเออได้รับการฉีดวัคซีนแล้วนะ เสร็จปุ๊บเขาก็จะย้ายเราไปนั่งอยู่อีกห้องนึงค่ะ ซึ่งก็จะนั่งห่างๆกันเหมือนกัน แล้วก็ต้องนั่งรอดูอาการประมาณ 20-30 นาที แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่มีแบบ side effect อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กลับบ้านได้ใช้ชีวิตได้ตามปกติค่ะ ส่วนเรื่องของ เอฟเฟกต์หรอโบว่าสำหรับโมเดอร์นากับไฟเซอร์อะยังไม่ได้ยินข่าวอะไรที่มันแบบ ที่มันร้ายแรงแต่ว่าสำหรับจอห์นสันแอนด์จอห์นสันมันก็มีช่วงหนึ่งเนาะเราอาจจะจำได้จากข่าวว่า รัฐบาลแบบเขาออกมาระงับการฉีดจอห์นสันแอนด์จอห์นสันแบบช่วงหนึ่งเพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะกันได้แบบ 60-70%อะแต่ว่าเหมือนมันมีข่าวว่า ฉีดไปแบบประมาณ 7 ล้านคนอย่างเงี้ยมันก็เจอ 6 คนที่พบอาการแบบเส้นเลือดสามารถแบบอุดตันเกิดการอุดตันได้ ก็เลยแบบมีการระงับไปช่วงนึงแต่ว่าหลังจากนั้น หลังจากที่รัฐบาลได้ทำการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เขาก็กลับมาอนุญาตให้แบบจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเป็นอีก option หนึ่งของคนที่ฉีดที่นี่ได้ค่ะสำหรับนิวยอร์กตอนนี้ก็อายุ 16 ขึ้นไม่ต้องมี โรคประจำตัวอะไรนะคะ ขอแค่แบบอายุเกิน 16 ก็สามารถรับการฉีดได้ทุกคนค่ะ ก็หวังว่า ทุกๆคน จะคิดว่าแบบ information นี้หรือข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ สำหรับทุกคนได้บ้างแบบไม่มากก็น้อยนะคะ